เราจะมาทำกันนะครับ คือ
ครับผมสวัสดีครับ อยู่กันอีกครั้งครับกับ Dek Code Channel นะครับ ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เราก็จะมาต่อกันในซีรีส์ของ Docker Container นะครับ โอ้โห ช่วงนี้รู้สึกว่า Docker บ่อยกันเหลือเกินนะครับผม ก็คือว่าวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาทำกันนะครับ คือเราจะมารันนะครับ React Application นะครับใน Docker Container นั่นเองนะครับผม ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูเนี่ย ผมได้ทำการ run php นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ ซึ่ง React นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับ คือ React เขาเป็น framework ที่ใช้ Node.js นะครับ ซึ่งจะมี library มีอะไรต่างๆ มากมาย ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันเยอะครับผม ซึ่งยังไงก็ให้เพื่อนๆดูจนกว่าจะจบนะครับ มันจะมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับผม วิธีที่เราจะทำนะครับ ก็คือเราจะมีแอปพลิเคชันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือเป็น React Application ที่ผมสร้างขึ้นนะครับ แต่จริงไม่ได้สร้างขึ้นหรอกจริงก็ใช้แค่คำสั่งอะไรไม่ได้ทำอะไรหรอก ถ้าผมนะครับรันอ่าแอปพลิเคชันนะครับ npm นะครับ start แบบนี้นะครับผมอ่า npm start นะครับเขาก็จะนะครับรันแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยใช้พอร์ต localhost นะครับอ่าพอร์ตนี่ก็คือ สาม สามพัน นะครับผม สามพัน และนี่คือหน้าตานะครับ ไอ้ที่หมุนอยู่เนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ มันคือเวลาสร้างแอปมันก็มีมาให้อยู่แล้วเป็น template ให้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็จะปิดไปก่อนนะครับผม สิ่งที่เราจะมาทำนะครับผมเราจะมารันแอปนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เนี่ยเราจะรันใน container นะครับผมซึ่งเป็น React Application นั่นเองอ่าก็คือวิธีการวิธีการนะครับ ขั้นแรกเราก็จะมาสร้าง Docker file นะครับ Docker file พอเราได้ Docker file แล้วเนี่ยอ่าเราก็จะมาใช้อ่า base image แล้วเราก็จะมาเขียนสคริปต์กันในนั้นนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย และหลังจากนั้นเราก็จะสร้างแบบจำลองจาก Docker file นั้นนะครับ เราจะได้แบบจำลองขึ้นมา ซึ่งเป็นแบบจำลองของโปรเจกต์ของเรานั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะรันนะครับแบบจำลองอ่านะครับของเรานะครับให้เป็นอ่า container นั่นเองครับผมแล้วก็เท่านี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นมาเริ่มกันดีกว่า ขั้นแรกนะครับผมมีโปรเจกต์อยู่อย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ ผมก็จะสร้าง Docker file มาในโปรเจกต์ของผมนะครับ ซึ่งจะเป็นชั้นเดียวกันกับโปรเจกต์ไอไฟล์พวกนี้ครับ ผมก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมา ก็พิมพ์ Docker file นะครับ ตัว D พิมพ์ใหญ่นะครับ กด enter นะครับผมกด enter หลังจากนั้นผมจะใช้ base image นะครับ ผมก็จะ from แบบนี้นะครับ คือ React เนี่ยเขาใช้เขาใช้ Node ใช่ไหมครับ ใช้ Node อ่านั่นเองนะครับ คือเราต้องใช้ base image ที่เป็น Node นั่นเองนะครับ เราก็ เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรา ไปที่ hub อ่า docker com นะครับผมและก็พิมพ์เข้าไปว่า node นั่นเองนะครับ กด enter เข้าไปนะครับผม ก็จะมีตัวแรกเนี่ยครับ แบบกดโดยไม่ต้องสงสัยเลยครับ มันต้องเป็นตัวนี้แหละนะครับผมอ่าก็คืออ่า Node Node.js นั่นเองครับ หรือว่า Node นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น server side นะครับ เป็น server side อ่าก็คืออ่า server เป็นเป็น server อ่ะโอเค ตัวหนึ่งนั่นแหละอ่าทีเนี้ยเขามีแบบอะไรมากมายเลย มันเยอะจริงๆ คืออันนี้เป็นเวอร์ชั่นของเขานะครับ เป็นเวอร์ชั่นของเขาอ่าคือเราจะใช้ตัวไหนก็ได้ เราก็เลือกเอานะครับ เราก็ดูอัปเดตทีนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับผม แต่ที่ผมสนใจก็คือเขาจะมี image variants นั่นคือเราจะต้องการที่เราจะใช้ก็คือเราต้องการใช้ Alpine ตรงนี้ครับ Alpine ก็คือทำไมเราต้องใช้ Node Alpine ด้วยนะครับผมก็คือไอ้ Alpine เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นลิงก์เข้าไปอีกทีหนึ่งนะผมกดละ Alpine นี่ก็คืออ่าเป็น base image อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เป็นอ่า Alpine Linux นั่นเองครับ ก็เป็นอ่าระบบปฏิบัติการซึ่งแบบใช้ทรัพยากรน้อยมากไอตัวเนี้ยมีขนาดเล็กนะครับอ่าพวก Raspberry อ่า Pi อะไรพวกนั้นนะเห็นไหมอ่าเพื่อนๆก็เห็นไหมไอ้คอมตัวเล็กอ่ะมันมันก็ใช้พวกนี้อะไรประมาณนั้นประมาณนี้ประมาณนี้นะน่าจะประมาณนี้อ่าซึ่งนะครับก็เป็นระบบปฏิบัติการที่กระทัดรัดกับพกลุกกระจิ๋วหลิวกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> เอาแล้วกลับมาที่ Node ของเรานะครับเวอร์ชันที่ผมจะใช้ผมยังไม่รู้เลยผมใช้เวอร์ชันไหนเอาจริงคือผมจะเอาแถวบนๆนี้ก็แล้วกันนะ Alpine สามจุดหนึ่งหนึ่งก็แล้วกันเอาเอามัน Alpine สามจุดหนึ่งหนึ่งโอเค ได้ สามจุดหนึ่งหนึ่งอ่ายังไม่เคยลองนะ แต่จะลองดูโอเค คือ from node นะครับ ผมก็จะใช้ node นะครับ colon ตรงกลาง Alpine นะครับ Alpine สามจุดหนึ่งหนึ่งไม่ว่านะดูดิอ่า Alpine สามจุดหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง แบบนี้มี colon คั่นกลางไหม ไม่มีนะครับ Alpine สามจุดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เราใช้ base image ละซึ่งตอนนี้ base image ของเราก็คือมี node อยู่ด้วยนะครับ มี node อยู่ด้วยหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนะครับ เวลาเรา run container เนี่ยเพื่อนๆ เวลาเรา run container เนี่ยเราก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งเราเลือกโฟลเดอร์ได้ใช่ไหมทีนี้เวลาตอนมัน build ตอนมัน run อะไรพวกเนี้ยนะ ผมก็จะ navigate ก็คือย้ายโฟลเดอร์ก็เหมือน ซี ดี อ่ะ ซี ดี ไปที่โฟลเดอร์อ่ะ แต่ทีนี้คำสั่งก็คือ work dir dir ก็คือ working directory นั่นเองนะครับผม ในในตัวของ Alpine เนี่ยมันมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า app นะครับมีมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า app นั่นเองนะครับผมแล้วเราจะย้ายไอ้ไฟล์ของเราเนี่ยไม่ใช่ย้ายนะ copy เนี่ยเอามาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับเราจะย้ายมาไว้โฟลเดอร์นี้หมดซึ่งเราทำได้โดยการใช้คำสั่ง copy นะครับอ่า ยังไงเอ่ย copy นะครับคำสั่ง copy นะครับจุดแล้วก็เว้นวรรคจุดอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็คือ copy นะครับก็คือเป็นคำสั่ง copy copy อะไร Docker file ก็จะดูหมดนะครับ copy จุดนี่ก็คือ อ่าอะไรก็ช่างที่ Docker file มันเห็นในหมดเนี่ยรวมทั้งโฟลเดอร์ด้วยเนี่ยมันจะ copy ทั้งหมดทุกอย่าง copy จากจุดไปจุดเอองงไหมมันไม่ใช่ copy จากตรงนี้แล้วมาวางตรงนี้นะไม่ใช่นะ copy จุดแรกนี่ก็คือเป็นอ่าไฟล์ของเราก็คือเป็น local file ของเราเนี่ยจากตรงนี้และไอ้จุดที่สองนี่เป็นในส่วนของ อ่า base image หรือส่วนของ container นะครับผมในส่วนของนึกถึงแบบในระบบปฏิบัติการไอตัวย่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเราจะ เอาไปใส่ในตรงไหนก็คือจุดจุดนี่หมายความว่า working directory ของของเราที่เราเซตไว้ก็คือในโฟลเดอร์นี้นั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือไอเนี่ยหมายความว่า Docker file เนี่ยจะดูเฮ้ยมึงมีไฟล์อะไรบ้างมึง copy ไปให้หมดเลยนะแล้วมึงย้ายเข้าไปในโฟลเดอร์เนี้ย โอเคในโฟลเดอร์นี้ใน container นั่นเองนะครับผม อันดับต่อไปนะครับผมอันดับต่อไป ผมก็จะ อ่าคือเวลาเราย้ายไฟล์เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น source code ของเราใช่ไหมเพื่อนแล้วมันจะ build ใช่ไหมพอมัน build เสร็จเนี่ยเราต้อง set environment path ก่อนนะครับว่าเพราะว่าทางระบบจะได้รู้นะครับว่าเราจะรันจาก binary ตัวไหนนะครับซึ่งเวลาเรา build code มันจะมี binary ใช่ไหมเราจะรัน binary ตัวนั้นซึ่งผมสามารถทำได้โดยการใช้ อ่า environment variable นะครับให้เพื่อนพิมพ์ตามนะครับตัวนี้ก็จะ set path นะครับ set path environment variable ของเราเพื่อเอาโอเคเวลาคุณอ่าเวลาเออโอเคเวลาถ้าจะรันแอปนะให้เข้ามาดูในโฟลเดอร์นี้นะมันจะมี bin อยู่นะไอไอจุด bin เนี่ยมีก็มีไฟล์อะไรอยู่ในนั้นนะให้ไปดูเอาแล้วก็เออว่ากันไปอันนี้อันนี้ผมพูดแบบว่าภาษาบ้านๆให้ฟังจะได้เข้าใจโอเคจุด bin พิมพ์ไปตามเนี้ย แล้วก็ path ก็เป็น รู้สึกจะเป็นไอตัวนี้นะมั้ง แบบนี้แบบนี้กันเลยทีเดียวโอเคเมื่อเราได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลง npm กันนะครับเวลาเราอ่า build เรา compile source code ต่างๆของเราเนี่ยมันจะต้องใช้ npm เป็นหลักซึ่งผมสามารถใช้ run command นะครับผมอ่าซึ่งผมจะเหมือนเราอ่าเข้าไปใน PowerShell หรือ bash npm install อะไรเงี้ยนี่ผมทำ run อย่างนี้ได้เลยนะครับใน Dockerfile npm นะครับ install แบบนี้นะครับผมนี่ก็คือทำการ ลง npm นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้น นะครับ อ่าเวลาเวลาเราจะ run container เราจะใช้ command นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมไอ้คำสั่งอีตรงที่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย npm start เนี่ยเห็นไหมผมก็จะต้อง run ไอ้ตัวนี้นะนะใน container ด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้อ่าผมจะได้ run แอปพลิเคชันของผมนั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้ command นะครับ นี่คือเป็น keyword ทั้งนั้นนะครับ ไอตัวฟ้าๆเนี่ยอ่าแล้วผมจะมีอ่า array นะครับ ซึ่งจะเป็น argument ของผมตัวแรกก็คือ npm นั่นเองครับ ตัวที่ สอง ก็คือ start ใช่ไหมครับ start แบบนี้นะครับ ผมกด save ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็คือไอเนี้ยมันจะ copy นะครับ ทุกอย่างเลย มันจะ copy ทุกอย่างเลย แล้วมันก็จะโอเคดังนั้นมันก็จะบอกว่าโอเค ว่ามีไอโปรเจกต์ของเราเนี่ยอยู่ในนี้นะ ให้ run นะ เออโอเค อ่า นี่ก็ลง npm ไว้นะครับ เพื่อมันจะมีไลบรารี library อะไรต่างๆ ที่อ่าพวกแพ็กเกจอะไรพวกเขาใช้กันนะเออนั่นแหละมันอยู่ในนี้หมด เข้าใจปะเอาละพอเราได้ตรงนี้มาเสร็จเนี่ย เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมว่าเรา copy เรา copy หมดทุกอย่างเลย เรา copy copy แบบ copy หมดอ่ะเข้าใจไหมไอ้ไอ้ตัวนี้เราก็ copy ด้วยอันนี้ copy คือเราจะต้องการแค่ copy เฉพาะ source code นะครับ เราไม่ต้องการ copy พวก bin อะไร เพราะไอ้พวกนี้มันเวลาเรา build ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นอยู่ในเครื่องของเรา มันไม่ได้ไปอยู่ในเครื่องของ container เข้าใจไหมเดี๋ยว คือมันจะมีไฟล์แบบหลายไฟล์มาก คือคืออย่างยกตัวอย่างเช่น dot git เนี่ยผมจะไม่เอา node module เนี่ยผมก็จะไม่เอานะครับผม แล้วก็อะไรอ่ะ มีหลายอัน คือผมจะไม่เอาสองตัวนี้หลักอะเพราะว่าถ้าโปรเจกต์มันใหญ่เนี่ยมันกินเนื้อที่เยอะแล้วมันใช้บิวเนี่ยมันใช้เวลานานเพื่อนเข้าใจปะคือเราก็จะเว้นไอ้สองตัวนี้ไว้ แต่วิธีการเว้นเนี่ย เราต้องใช้วิธีการที่เขาเรียกว่า docker ignore นะครับผม docker ignore นี่คล้ายๆกับ git ignore นะครับผม ก็คือเราก็จะวิธีการเราก็คือเราจะสร้างไฟล์นะครับ จุดนะครับ จุดนะครับจำไว้นะครับ จุด docker ignore แบบนี้นั่นเองใช่ไหมปาวานขึ้นแล้วโอเค docker ignore เนี่ยพอเราไม่อยากจะ copy อะไรเนี่ยเราก็เอาชื่อของมันไปไว้นะครับ docker ก็จะมองข้ามไปอย่างแบบว่าไม่เหลียวสายตาเลยนะครับผม อันนี้ผมจะไม่เอา git ใช่ไหมโอเค ผมจะไม่เอา node module เพราะว่าอ่าเขาจะไป build เนี่ยเขาจะสร้างใน container แล้วเขาก็จะอ่าใส่อ่า binary ไว้ที่ใน container แล้วผมจัดการไอ้แพ้ตัวนี้ก็จะดูอ่าใน binary ตัวนั้นอยู่แล้ว ซึ่งผมไม่ต้องการไอ้ binary ของผมเข้าไปด้วยนะครับ ต้องการแค่ source code เท่านั้น เอาเป็นว่า สอง ตัวนี้ก่อน จริงผมจะไม่เอา readme อะไรก็ได้เลย เอาให้มันง่ายๆก่อน เอา สอง ตัวนี้ผมไม่เอา โอเคป่ะหลังจากได้เสร็จก็ปิดไปได้เลยครับผม docker ignore เมื่อได้แล้ว ผมก็จะทำการ build นะครับ ผมก็จะทำการ build อ่าแล้วก็เดี๋ยว อ่าผมก็ใช้ build command นะครับ ก็คือ docker นะครับ build นะครับ อ่าจุดจุดก็คือ build ตรงเนี้ย build directory เนี้ย build ไอ้โปรเจกต์เนี้ยโอเค แล้วทีนี้ผมจะตั้งชื่อให้มันนะครับ ตั้งชื่ออ่า ตั้งชื่อก็คือ tag นะครับก็คือ image ก็คือ แบบจำลองของผมมีชื่อว่า react นะครับ react image แบบนี้นะครับ กด enter นะครับ กด enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะ build นะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับผม ครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะ build ผมบอกไปแล้ว Dockerfile เขาจะ cache อะไรไว้ สมมติอะไรที่เขาเคยรันเขาจะ cache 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 ไว้นะครับผม ครับผมเป็นอันว่าเราได้ทำการ build เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาพักนะครับผม ใช้เวลาไปประมาณนาทีครึ่งนะครับ นาที จริงๆอะเท่าไหร่วินาทีกว่านาทีครึ่งประมาณนาทีครึ่งนะครับผมตีสักสองนาที โอเคนะครับผมเราสามารถดูแบบจำลองหรือว่า image ของเราโดยใช้ docker นะครับ image ls นะครับผม เราก็จะเห็น แบบจำลองของเราแบบนี้นั่นเองนะครับผม นะครับ ต่อไปเราก็ทำการ run แอปพลิเคชันของเรานะครับ เราจะทำการ run แอปพลิเคชันของเรา คือ การ run แอปพลิเคชันตัวนี้ผมจะ run แบบว่าถ้าสมมุติว่า แอปมัน crash นะครับ หรือว่าเราออกเราปิดเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้นะครับผม container ก็จะถูกลบไปด้วยนะครับ แต่ปกติเนี่ย container จะไม่ถูกลบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเรามี container ที่เป็นแบบฐานข้อมูล เราไม่ต้องการลบฐานข้อมูลเราทิ้งเข้าใจไหมคือเราไม่ต้องการถ้ามันเป็นแบบพวก Redis อะไรพวกนี้แล้วมันเป็นพวกอะไรก็แล้วแต่พวก Elasticsearch Cluster อะไรพวกนี้เราไม่ต้องการลบนะครับ แต่นี่มันเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับผมซึ่ง อ่าผมผมไม่แคร์อะไรมันไม่มีข้อมูลอะไร ซึ่งผมจะลบ container มันทิ้งนะครับผมซึ่งอ่าถ้าเพื่อนๆกลับไปดูนะครับ เนี่ย ผมไม่ได้รันนะ แต่ container ก็ยังอยู่ใช่ไหมแต่นี่ผมต้องการว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ถูกปิดหรือแอปไม่ได้รันแล้วเนี่ย container ก็จะหายไปด้วยนะครับ ผมจะรันแบบนี้นะครับผม ซึ่ง command นะครับที่เราจะใช้ก็คือ the run command นั่นเองนะครับ ก็คือ docker นะครับ docker run นะครับผม ผมจะไม่รันเป็น background นะครับเออคือรันก็คือรันมันอ่าซึ่งซึ่งหน้านะครับผม ไอ ที นะครับ interactive นะครับ ก็คือโอเค หลังจากนั้นผมก็จะมีอ่า flag ก็คือ remove rm นะครับ rm นี่คือเราจะ remove container ด้วยถ้าแอปพลิเคชันของเราไม่ได้ถูกรันแล้วนั่นเองนะครับผม ต่อไปผมก็จะใช้ port นะครับ ก็คือตัว p dash p ก็คือ port นะครับ port นี่ก็คือเพื่อนๆจำได้ไหมว่าเขาว่า React ใช้ port อะไรที่ผมบอกให้เพื่อนจำ ใช้พอร์ต สามพัน ใช่ไหมครับ พอร์ต สามพัน ทีนี้ผมไม่ต้องการใช้พอร์ตเดียวกับอันเนี้ย ผมก็จะใช้พอร์ตอะไร ใช้พอร์ต สามพันสอง ก็ได้ ใช้พอร์ต สามพันสอง และนี้ผมก็จะนะครับ พอร์ต สามพันสอง ที่เป็นพอร์ตที่เราจะใช้กับ container นะครับผม และใน container ก็จะใช้พอร์ตอะไร ใช้พอร์ต สามพัน นะครับกับแอปพลิเคชันของเรานั่นเองครับผม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการตั้งชื่อ container ของผมนะครับ ก็คือ React app ก็แล้วกัน โอเค React Test App แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็จะเป็น image ที่เราต้องการใช้ก็คือ React Image นั่นเองนะครับผม เมื่อได้แล้วนะครับผมนี่มันจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเช็คก่อน มันเหมือนมันขาดขาดอะไรไปไหม Docker run นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ Docker run it rm โอเค อันนี้ก็ โอเค แบบนี้ เอาเป็นว่าน่าจะโอเคแล้วครับ ผมกด enter เลยนะครับ Docker run กันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการอ่า run นะครับผมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราสามารถปกติเราจะใช้แอปพลิเคชันของเราที่พอร์ต สามพัน ใช่ไหมเพื่อนๆถ้าเราเข้าไปเนี่ย มันใช้ไม่ได้ เพราะว่าเราเราไม่ได้รันในเครื่องของเราไง เรารันใน container แล้วใช่ไหมเรารันใน container แล้ว ถ้าเราใช้ command เนี่ยอ่าถ้าเราสมมติว่าผมเปิดไอ้ terminal ตัวใหม่ใช่ไหมถ้าผมพิมพ์ docker นะครับ ps เพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับ เรามีอ่า container ที่รันอยู่นะครับ โดยใช้ React Image นะครับผมก็คือชื่อก็คือเป็นตัวนี้นะครับ React Test App ตัวนี้นั่นเองนะครับผม เราจะมาลองใช้งานดูนะครับ ซึ่งพอร์ตที่เราใช้ก็คือ สามพัน อะไร สามพันสองร้อย ใช่ไหมครับ ก็ลองกดดูนะครับ เป็นไง React Application นะครับ รันใน Docker Container โอ้โห เป็นไง สุดเจ๋งไหมเอาละครับ รายละเอียดผมก็อธิบายไปแล้วเป็นเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็อ่าเม้นถามมาได้นะครับผม ยังไงก็นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดแชร์นะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้แบบความรู้แบบนี้มันกระฉ่อนทั่วไปปัตตภีนะครับ คนอื่นจะได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับผมยังไงก็นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ